น่าเจือนน่าเจือนสุด
กูจะพามึงที่อ่อนโยนเมื่อ5 ปีก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาดู
JACK&JOKER นะคะ ซึ่งคนนำแสดงนะคะ ก็คือหยินและวอแต่นอกจากหยินและวอก็จะมีพร้อมกับอีกคนนึงที่บอลด้วย
บอลแล้วก็มีอีกคนนึงอะไรนะ
ปาดาวยังมีอะไร
พร้อมบอลแล้วก็อีกคนนึงก็คือน้องมาร์กนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใน Jack and Joker จะเป็นยังไง
ใช่ก็อะไรจริงก็มีนักแสดงอีกหลากหลายนะคะ ทุกคนก็ไปดูกันไป
ห้องพวกมึงไม่มีของมีค่าอะไรเลยเหรอวะ
เป็นชุดที่ดีที่สุด
กูไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วทั้งนั้น
งั้นมึงก็เอานี่ไปด้วย
น่าเจือนน่าเจือนสุด
กูจะพามึงที่อ่อนโยนเมื่อ5 ปีก่อน
รอ2 ปีที่รอคอยเขาจะกลับมาสักที
ว่าแต่เรามากู้อะไรอ่ะ
ผมอยากเปิดศูนย์การเรียนรู้แบบครบวงจรครับ
เรามากู้อะไร
อันนี้
ผมขอบคุณมากเลยครับพี่
เราได้รับแจ้งว่ามีการโจรกรรมเงินที่ธนาคารนะครับ ถามจริงๆนะ เราคือจอมโจรโจ๊กเกอร์หรือเปล่า
ใช่จะอยู่
ถ้ากูไม่ไปเชื่อไอ้ความหวังโง่ที่มีคนเคยให้กูไว้มึงอยากเป็นฮีโร่เหรอมึงช่วยหายไปในชีวิตกู
ตลอด 5 ปีที่ผ่านมา
วิธีไถ่โทษเธอ
คิดวิธีที่จะชดใช้ให้มึงมันร้อยวิธีเลย
ทำไมเขาต้อง
ไอ้ห้อย
มึงเล่นผิดคนแล้วหนู
อุ้ย
นี่มันรอยสักจอมโจรโจ๊กเกอร์ในตำนานเลยนะเว้ย
พี่เป็นโจรอะพี่ป้องพี่แจ๊คออกมาจากไอ้เชี่ยบอสได้ปะ
งานครั้งเนี้ยพี่อาจจะช่วยพี่แจ็คออกมาจากชีวิตโสมมของการเป็นลูกหนี้ของบอสก็ได้นะ
กูจะช่วยพวกมึงงานนี้จะเป็นการทิ้งทวนในฐานะจอมโจรพันหน้าโจ๊กเกอร์
เอ้ย
เราแค่ไปปนให้โง่คนหนึ่งที่มันชอบเอาสมบัติของพ่อมาใส่เล่น
ทำไมต้องเป็นมืออีกแล้ววะ
อุ้ยรักกันดีติ รักกันดีตีกันตาย
ไอ้แจ๊คมันปวกเปียกมึงมาเจอกูเนี่ยก็ดีแล้ว
ทำไมแจ็คมันปกเปียก สุดยอดอุ้ย action ดีมาก
ไม่ใช่เป็น
คนไหนมันเป็นคนทำร้ายคนของฉัน
จะหนีไปไหนหนู
โรเซ่ขอเปิดโครงการมรดกยกหนี้
คุณโรเซ่อยากเข้าใจคนจนใช่ไหมครับถึงได้มาที่นี่ เราอยากปลดหนี้อ่ะจนต้องเห็นแก่ตัวขนาดนี้เลยเหรอวะ
อยากเป็นอิสระปะ
ที่แกคิดได้ฉันก็ดีใจ
หน้าที่เหี้ยอะไรของมึงอะทำลายชีวิตชาวบ้านอะหน้าที่มึงอะ
มึงคิดว่ากูรู้สึกดีเหรอ ในสิ่งที่กูต้องทำ
ก็เพราะมึงเป็นคนที่เปล่าภารกิจสุดท้ายคือเธอ
แจ็คมันก็เป็นอย่างนี้นะ ถ้ามันรักใครอ่ะมันรักสุดๆเลย แต่ถ้าลองมันเกลียดมันเกลียดฝังกุ่นเลยนะ
ผมก็เลยรู้สึกผิดมากๆเลยครับ ก็เลยจะมาหามัน แล้วก็หาวิธีที่จะขอโทษมันอยู่
ถ้ามึงจะอยู่ที่นี่มึงก็ต้องห้ามไม่ให้ใครเห็นมึงยิ้มอะไรวะ
เรื่องอะไรกูต้องนอนพื้นอะ กูลูกคุณหนูเก่านะเว้ย
ลูกคุณหนูเก่าด้วย
กูขอให้กูเลิกเป็นตัวซวยอ่ะ คนที่กูรักจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วก็เสียใจเพราะกูอีก
อาม่าว่า ตลอด5 ปีที่ผ่านมาแจ็คเปลี่ยนไปไหม
ไม่มีใครเป็นเด็กไปได้ตลอดหรอก ที่สำนึกผิดขนาดนี้แล้ว แจ็คจะไม่ให้อภัยจริงๆหรอ
ไม่แต่กูรู้สึกว่าโจรพันนะ
เพื่อนพี่เองไหวกันยังไง
สรุปแล้วเราเป็นเพื่อนกันแล้วหรอวะ
คุณมาโปกเปียกเพราะความรักเนี่ยนะแต่จริงๆคนเรามันก็แบบเปลี่ยนแปลงกันได้
มึงจะรับได้ปะ สัญญานะ มึงจะไม่หายไปไหน จนกว่ากูจะทำตามฝันกูสำเร็จ
กูไม่เชื่อได้ปะเชื่อคำสัญญาอีกแล้ว
คำสัญญาที่แบบกูจะไม่มีจริงเลย
แค้นๆอะ
วันจันทร์ที่ 9 กันยายนนี้ ไก่เว้ย
คำสัญญาที่แบบเดี๋ยวก็แลกมาด้วยเลือดด้วยหาอะไรก็ไม่รู้แล้วก็คือแต่ดีที่เขาแบบกลับมาทำซีรีส์เพราะว่าหายไปประมาณ2 ปี
ใช่
แบบไปทำคอนเสิร์ตนานนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่อะคุณเจนว่าไงก่อนในตัวอย่างนี้นะคะ
คือในมุมของฉันหนึ่งเลยนะคือจะต้องไปนั่งดูว่า ทำไมแจ็คคือฉันรู้สึกว่าโจ๊กเกอร์มันหวังดีนะที่มันแบบให้เงินแจ็คไปอะใจแต่เบื้องหลังอะคือกูรู้สึกว่า
แจ็คเป็นหยินหรือวอนะวอ
แจ็คคือหยินค่ะโจ๊กเกอร์คือวอค่ะคือฉันรู้สึกว่าโจ๊กเกอร์เอาเงินให้กับแจ็คถูกปะแล้วฉันรู้สึกว่าการที่เขาให้เงินคือกูรู้สึกว่าโจรพันหน้ามึงใช้คำว่าโจรพันหน้าแสดงว่ามันต้องมีความแนบเนียนในระดับกูก็เลยรู้สึกว่าโจ๊กเกอร์อ่ะมันน่าจะโดนแกล้ง เข้าใจปะ โดนแกล้งในนี้คือหมายถึงว่าโดนยัดข้อหาอะไรประมาณนี้แต่แค่ว่าไอ้เงินนั้นน่ะที่โจ๊กเกอร์อ่ะเอาไปให้กับ
เข้าใจแล้วคือเงินนั้นน่ะมันไม่มีปัญหาแต่แรกคือมันไม่มีทางมีปัญหาเพราะว่ามันทำกูเข้าใจคือมันทำหน้าที่นี้มันทำอาชีพเนี้ยมาเป็น100 ครั้งแต่ทุกคนคงถามว่าแหมพี่100 ครั้งก็ต้องพลาดสักครั้งนึงแต่กูหมายถึง100 ครั้งอะมึงไม่พลาดขนาดนั้นอะ101มันไม่พลาดหรอก
ใช่กูก็เลยใช่อารมณ์มันประมาณนั้นกูก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะมีคนแกล้งตัวโจ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทำไมโจ๊กเกอร์ถึงมีคำพูดที่ว่าอ่ะครั้งเนี้ยเดี๋ยวกูจะไปปล้นไอ้บอสกับพวกมึงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ อันเนี้ยจะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับโจ๊กเกอร์โจรพันหน้า
เพราะว่าใช่เพราะมันจะปลดปล่อยตัวของ
แจ็ค
ด้วย
ใช่
จะไปปลดปล่อยตัวของแจ็คแต่จริงๆโจ๊กเกอร์ไม่ได้ทำงานกับบอสแล้วนะความรู้สึกกูนะกูรู้สึกว่า
โจ๊กเกอร์ก็ไม่ได้ทำกับบอสนะ
อ๋อใช่ไหม แต่แจ็คอะทำ ใช่ใช่อันนี้เข้าใจกูก็เข้าใจถูกแล้วแล้วก็คือแบบสุดท้ายคือเขาก็คงคือเขาคงรู้ว่าตัวของแจ็ค อาจจะโอเคตัวของแจ็คอะมันทำงานกับบอสคนนี้แล้วก็พอรู้วิธีที่จะเข้าไปทำลายล้างองค์กรนี้แหละเพราะว่าเขาก็คงอยู่ในพัวพันกับอี ธุรกิจสีเทานี้ต่างๆนานาในทุกแก๊งอะไรเงี้ยความรู้สึกกูนะเขาก็เลยแบบจะไปนั่นแต่สุดท้ายกูก็เลยแบบแต่สุดท้ายกูแค่รู้สึกว่าสำนึกผิดเพราะว่ามันคนดีเกินก็คงเป็นไปได้แหละคือหมายถึงว่ากูแค่รู้สึกว่ามึงทำเป็นร้อยครั้งแล้วอะมึงเข้าใจไหมว่าการปล้นทุกครั้งหรือการทำอะไรของทุกครั้งของโจ๊กเกอร์อะมันมีผลกระทบหมดมึงเข้าใจปะถ้ามึงจะสำนึกผิดกับคนเนี้ยมึงสำนึกผิดกับเคสต่างๆกับทุกคนไม่ได้หรออะไรเงี้ย
อืมอืม อืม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  อืมอืม ทุกคนอืม ใช่ไง อืม
แต่ท้ายกูก็ get นะเพราะว่ามันคงมีความแผนผิดพลาดแล้วคงแบบ ลึกจริงๆที่เขารู้สึกว่าทำให้คนดีๆเสียไปเพราะว่าสุดท้ายเขาโดนจับเข้าคุกเข้าตารางอะไรเงี้ยจนเขาก็ต้องมาทำดีแบบไถ่โทษอาม่าทาสีเก้าอี้ให้กับตัวของแจ็คให้แจ็คมันรู้สึกดีขึ้นว่ากูเปลี่ยนแปลงแล้วอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคือการปล้นหรือวิธีการที่จะเอาคืนหรือว่าสุดท้ายจะเอา
อืม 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 อืม
ตัวแจ็คกลับมากลายเป็นคนที่อ่อนโยนเนี่ยมันจะทำได้ไหมเงี้ยก็อันนี้ต้องไปติดตามวิธีของเขาว่าจะทำได้ไหมเลย
อืมอืมอืม ใช่ ก็เดี๋ยวเราติดตามกันนะคะทุกคนซึ่ง JACK&JOKER จะเริ่มวันจันทร์ที่ 9 กันยายนนี้นะคะทุกคนวันที่ 9 เดือน 9 นะคะดูสดทางช่อง 3 เวลา 22:45 น.ค่ะทุกคน
แล้วก็ดูเวอร์ชัน uncut นะคะได้ที่ iQIYI เวลา 23:15 นะคะทุกคนแล้วก็คำสัญญาที่แบบถ้ากูกลายเป็นเจ้าพ่อเขาจะรับได้ไหมก็ไปติดตามคำสัญญานั้นกันเพราะกูก็รู้สึกว่าถ้าใครที่ได้ขึ้นหลังเสือแล้วอ่ะมันจะแบบ
เออ อืม ลงยาก
ลงยากแล้วก็แบบ แต่ตอนแรกก็นึกว่าเขาจะเอาคนอ่อนโยนกลับมาไงแต่ท้ายกูรู้สึกว่าพอมันมีคำว่าเจ้าพ่อมันจะอ่อนโยนตรงไหนวะหรือเป็นเจ้าพ่อที่ดีเจ้าพ่อแง่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม เออก็ใช่ไงกูว่ามันน่าจะไปแนวๆนั้น
โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในชิวใครอยากดูofficial trailer เต็มๆเดี๋ยวจะแปะลิงก์ด้านบนด้านล่างท้ายคลิปสามารถไปดู official trailer เต็มๆได้มีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างสวัสดีเป็นชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย